สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกๆคนกำลังรับชม Mini Project ที่มีชื่อว่า MyDiary นะครับ โดยในคอนเซปต์ของ MyDiary ก็คือทุกคนสามารถจดบันทึกเรื่องราวต่างๆ เป็นไดอารี่ส่วนตัว โดยเปลี่ยนจากการจดบันทึกลงบนสมุดหรือหนังสือหรือกระดาษ มาเป็นการจดบันทึกแบบออนไลน์ และเก็บข้อมูลในฐานข้อมูลของ Firebase นะครับผม โดยตอนนี้ที่ทุกคนกำลังเห็นนั่นก็คือหน้าต่างในส่วนของ Login นะครับ เมื่อทุกคนเข้ามาเจอเมื่อเปิดเว็บแล้ว ทุกคนจะเห็นในส่วนของหน้าต่าง Login และหน้าต่าง Register นะครับ ก่อนอื่นที่ทุกคนจะเข้าใช้งานเว็บไซต์ ทุกคนจะต้องทำการ Register ก่อนนะครับ โดยจะต้อง Register ในส่วนของข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอีเมล Password First Name ก็คือชื่อจริง แล้วก็นามสกุลนะครับผม เรามาเริ่มทดลองกันเลยครับผม โดยการล็อกอินชื่อของอีเมล เมื่อเราทำการกรอกข้อมูลเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการกดลงทะเบียนครับ เมื่อเรากดลงทะเบียนแล้วเราสามารถใช้งานเว็บไซต์ได้เลยครับ โดยในส่วนของการเก็บข้อมูลของอีเมลและ password นะครับ จะไม่ไปเก็บในส่วนของ Firebase Authentication นะครับ เรามาดูส่วนของ Firebase ก่อนนะครับผม ในส่วนของ Firebase Authentication นะครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้ได้มีการ register ผู้ใช้งานของอีเมลเมื่อสักครู่แล้วนะครับผม ซึ่งในส่วนของ first name และ last name หรือข้อมูลผู้ใช้งานนะครับ จะมาเก็บในส่วนของ Firebase Database นะครับผม จะอยู่ในส่วนของ user โอเคครับ ตอนนี้ระบบได้ทำการบันทึกข้อมูลของผู้ใช้งานใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเรามาดูในส่วนของฟังก์ชันข้างในภายในเว็บไซต์นะครับ ว่ามีอะไรบ้าง โดยเว็บไซต์ของเรานั้นได้แบ่งออกฟังก์ชันออกเป็นฟังก์ชันหลักๆ สาม ฟังก์ชันนะครับ ได้แก่ฟังก์ชันหนังสือ จดบันทึก แล้วก็ปฏิทินครับ เรามาดูในส่วนของการจดบันทึกนะครับ จดบันทึกก็เหมือนการเราบันทึกเรื่องราว จดไดอารี่ของเราจากการเปลี่ยนจากการจดลงในกระดาษมาเปลี่ยนจดแบบออนไลน์นะครับ ซึ่งในที่นี้ผมจะลองทดลองดูนะครับ โดยหัวข้อผมจะจดไว้ว่า สวัสดีวันจันทร์นะครับผม ซึ่งเนื้อหาที่เราจะเพิ่มไปนั่นก็คือ work for home นะครับ เมื่อเราทำการบันทึกข้อมูลบันทึกไดอารี่เสร็จแล้วให้เรากดบันทึกนะครับ ข้อมูลต่างๆก็จะมาโผล่ใน playlist ของหน้าต่างหลักที่เราได้จดบันทึกไปนะครับ เราสามารถกด playlist ของเราได้ที่เราได้บันทึกไปเมื่อสักครู่ โอเคครับ ตอนนี้เราสามารถกดเข้าไปดูสิ่งที่เราบันทึก หรือก็คือบันทึกไดอารี่ได้แล้วในแบบฉบับของสมุดโน้ตนะครับผม เมื่อเรากดเข้ามาก็จะเห็นรายละเอียดที่เราได้ทำการบันทึกไปเมื่อสักครู่นะครับผม โอเค ต่อมาในส่วนของฟังก์ชันหนังสือนะครับ ฟังก์ชันหนังสือนี้ได้แบ่งออกเป็นทั้งหมด สี่ หมวด สี่ หมวดหมู่นะครับ ในปัจจุบันได้แก่หมวดหมู่ทั่วไป หมวดหมู่วรรณกรรม หมวดหมู่จิตวิทยา แล้วก็หมวดหมู่พัฒนาตัวเองนะครับผม ซึ่งในแต่ละหมวดหมู่จะมีชื่อหนังสือนะครับ แล้วก็ประเภท แล้วก็ในส่วน แล้วก็ข้อมูลย่อยต่างๆนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนสนใจในในเรื่องไหนนะครับ ให้กดดูรายละเอียดนะครับ โอเค แล้วมันจะลิงก์ไปยังหน้าต่างของรายละเอียดของหนังสือนะครับผม ต่อมานะครับ ต่อมาในส่วนของหน้าต่างปฏิทินนะครับ หน้าต่างปฏิทินจะแสดงวันเวลาในปัจจุบันนะครับ ซึ่งในหน้าต่างนี้ในอนาคตผมจะพัฒนาให้มันสามารถแจ้งเตือนจดบันทึก Activity กิจกรรมต่างๆได้นะครับ โอเคครับ เราย้อนกลับมาดูในส่วนของหน้าต่างจดบันทึกอีกครั้งนะครับ เหมือนกันครับผมในหน้าต่างจดบันทึกนี้ เมื่อทำการบันทึกไปแล้วข้อมูลต่างๆจะถูกเก็บไปทางฝั่งของ Database นะครับ นั่นก็คือ Firebase Database เรามาดูนะครับว่ามันจะเก็บในรูปแบบอะไร โอเค จะเห็นได้ว่ามันจะอยู่ในรูปแบบของโปรเจกต์นะครับ ซึ่งมันจะเก็บในส่วนของข้อมูลต่างๆที่เราได้ทำการอัปไดอารี่ไปเมื่อสักครู่นะครับผมอ่ะโอเค เรามาดูในส่วนของหลังบ้านบ้างนะครับ หลังบ้านก็คือเราผมได้พัฒนาเขียนเป็นแบบ component ต่างๆนะครับ โดยแต่ละ component จะแบ่งเป็นโฟลเดอร์ที่มันแยกย่อยในงานของแต่ละงานชัดเจนนะครับ แต่ว่าสามารถเชื่อมต่อกันได้ โดยอันนี้จะเป็นในส่วนของไฟล์คร่าวๆนะครับผม หากเพื่อนคนไหนสนใจในส่วนของ Mini Project นี้ ผมได้ทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ข้างล่างแล้วนะครับผมโอเคครับ เมื่อเราไม่ต้องการที่จะใช้เว็บไซต์เราก็สามารถล็อกเอาท์ออกได้นะครับ อ่ะ เรามาเช็คกันอีกทีนะครับ เพื่อความชัวร์ว่าเราได้ทำการ register เมื่อสักครู่เราสามารถล็อกอินกลับเข้าไปใหม่ได้หรือเปล่านะครับผมโอเคครับ สามารถล็อกอินใช้งานได้นะครับ งั้นสำหรับวันนี้ผมขอจบการนำเสนอ Mini Project ในหัวข้อ MyDiary เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณมากครับ